หลายคนยังคงตั้งคำถามกับตัวเองว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือความสุขของเราจริงหรือไม่ ใช่อยู่ว่าเราตัวคนเดียว เราดูแลตัวเองได้ แต่เมื่อเรามีครอบครัว ภาระค่าใช้จ่ายจึงเพิ่มมากขึ้น การมีรายได้เสริมตามวิถีแห่งความพอเพียง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกศาสตราคุตมคำตำแหน่งพลขับร้อยบกรสามเนื่องจากครอบครัวของผมได้มีภาระที่ต้องดูแลบุตรสองคนจึงทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันผู้บังคับบัญชาจึงได้ให้ความช่วยเหลือและส่งเสริมให้ผมเข้ารับการอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เป็นสิริในโครงการทหารพันธุ์ดีและได้ศึกษาการทำปุ๋ยและดินกับผมจึงได้นำความรู้ที่ได้ศึกษามาเพื่อมาต่อยอดในการผลิตดินปลูกในแบรนด์ของผมเองโดยใช้ชื่อจ่าต้นดินปลูกและปัจจุบันได้ส่งให้กับร้านต้นไม้ในพื้นที่จังหวัดสกลนครและร้านค้าปลีกทั่วไปในการผลิตดินปลูกผมจะใช้เวลาหลังเลิกงานกับครอบครัวในการผลิตดินปลูกและทำให้ผมและครอบครัวมีรายได้เสริมจากการขายดินปลูกต่อเดือนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาททำให้ครอบครัวของผมมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีเงินเก็บจุนเจือครอบครัวสามารถพึ่งพาตัวเองได้ตามวิถีแห่งความพอเพียงครับ
การทำอาชีพเสริมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่เกินความสามารถ ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะมากมายขนาดไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจเราเอง การล้มไม่ใช่ปัญหา เพียงแต่ถ้าเราล้มและลุกขึ้นยืนใหม่ เอาปัญหาต่างๆ เป็นแรงผลักดัน ให้เราสู้ต่อไป เราจะพบกับความสำเร็จที่แท้จริง